ที่นัดกันไว้ไม่มีสีเหลืองนะพ่อ ไอ้นี่เขาเอามาจากไหนวะเนี่ย มึงร้องใหม่ดิ
เอาใหม่ใช่ไหมสีเหลืองไม่เอาใช่ไหม
สีเหลืองไม่เอาสีเหลืองยากไป
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเขาร้องแล้วก็ต้องไปได้
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีเหลืองอ่อนนะ แม่คนนั้นใส่สีเหลืองอ่อน
ไปเรียกให้พ่อมึงร้องไป
<laughs> ทำไมอ่ะ
แล้วกูนึกสีเหลืองไว้ มึงเอาเหลืองอ่อนอีก
เอาไม่เอา
เอาเหลืองอ่อนเหลืองอ่อนเอา
แล้วแม่คนนั้นใส่เสื้อเหลืองเข้มเมือบแล้วแม่คนนั้นละใส่เสื้อเหลืองเข้ม
แกกินปลาเค็มแล้วไม่ยอมหยุดนะ
แล้วแม่คนนั้นละใส่เสื้อสีแสดเนิบแม่คนนั้นใส่เสื้อสีแสด
แกกำลังลูก
แม่คนนั้น
เฮ้ย
แม่คนนั้นงัด
เฮ้ย
เอา
แม่คนนั้นงัด
งัด
งัดอะไร
เฮ้ยสีแสด
งัดยากระเล็ดออกมาดู
สี
บุหรี่ไงสมัยก่อนเรียกยากาแล
เออ
ได้นะ
ร้องใจหายใจคว่ำเลย
แล้วแม่คนนั้นใส่เสื้อ
มึงเอ๋ยมึงไม่จากแม่มึงสักทีเลย
หลายคนไงจำได้แฟนคลับมาเยอะพวกพี่ๆมาเยอะ
แม่มาเยอะแม่มาเยอะ
กูอยากให้พ่อมึงออกมาร้องด้วยจังเลยวะ
แล้วแม่คนนั้นใส่เสื้อสีดำปี แม่คนนั้นใส่เสื้อดำปี
แกกำลังล้วง มึงโทษกูไม่ได้นะแม่เขาล้วงจริงนะ
มึงก็ดูให้มันดีๆสิ
น่าจะเพิ่งมาเยี่ยวแล้วเพิ่งเสร็จ
คนไหนล้วงวะกูอยากเห็นจัง
ก็ยายเสื้อดำปีไง
ห้ามหยาบนะ
อย่าทะลึ่งนะ
กูไม่หยาบแต่กูจังไรเลยล่ะ
ไม่ได้ แล้วแม่คนนั้นใส่เสื้อดำปี แม่คนนั้นใส่เสื้อดำปี
แกควักบุหรี่เอาขึ้นมาจุด
สามคนพากันไปเอิงเอย อย่าได้ช้า
ไม่ลงก่อนนะ
ลงไม่